สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนเราพามากินข้าวที่โรงแรมฮิลตันนะคะ ที่พัทยานะคะ อยู่ตรงเอ่อเซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลพัทยานะคะ อันนี้เพื่อนเราพามากินเขาจองโต๊ะไว้ให้แล้ว ก็คือวิวดีวิวจึ้งมาก ก็จะเป็นโต๊ะด้านนอกนะ ใครที่มาเป็นครอบครัว มาทานข้าวกับเพื่อน หรือว่าบางคนเขาก็มาออกเดทกัน เพราะว่าวิวดีมากทุกคนแบบโปร่งโล่ง แล้วก็ลมแบบค่อนข้างแบบเย็นสบายนะทุกคนไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ที่สำคัญก็คือสบายมาก อันนี้จะเป็นมุมอาหารนะคะ จะเป็นพวกอาหารไทยนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่า เอ่อขนมจีน พวกน้ำยากะทิ พวกเอ่อข้าวซอยทุกคนมีข้าวซอยด้วยนะ เออ มีหลากหลายมากก็คือจะเป็นพวกเมนูพวกแกงกะทิอะใคร love กะทินะ เชิญโซนนี้เลย ก็คือเขาจะมีหลากหลาย อันนี้รู้สึกจะเป็นอาหารอินเดีย ทุกคน อันนี้โรตี โรตี เขาก็จะใส่หม้อเก็บความร้อนไว้ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวทุกคนไว้กินกับ เอ่อ เอ่อ แกงเนาะ แกงเขาเขาเรียกแกงไหม ก็คือจะเป็นพวก เอ่อ ที่ไว้กินกับโรตีอะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกข้าว ข้าวผัด ผัดซีอิ๊ว ก็จะมีกุ้ง หมึก เอ่อ ปู แล้วก็ปลานะคะ มี มีปิ้งย่างตรงนี้ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนก๋วยเตี๋ยว โซนนี้ลูก love มาก ลูกชอบมาก บะหมี่น้ำอร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ปิ้งย่างแบบว่าเนื้อ เนื้อย่าง เนื้อย่างทุกคน ตรงเนี้ยสั่งได้นะ จะเอาส่วนนงส่วนไหนก็สั่งเขาได้ เขาย่างให้ อะไรเงี้ย อันนี้น้ำซอสนะ น้ำซอสราดเนื้อนะทุกคน ก็คือเลือกตามใจชอบเลย ใครชอบแบบไหนก็ราด ราดเองตามสะดวก อันนี้จะเป็นโซนพิซซ่านะทุกคน ส่วนอันเนี้ยจะเป็นโซนแบบว่าแฮมลมควันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแซลมอนลมควันด้วยนะ อันนี้อร่อย แซลมอนลมควันโซนนี้อร่อยอร่อย โซนนี้กินกับชีสตรงนี้คือดีมากทุกคน เลิศมาก ตอนแรกไม่รู้เพื่อนบอกว่าตรงนี้อร่อย ก็เลยตามเพื่อนมาอีกทีนึง อันนี้จะเป็นโซนซีฟู้ดนะคะ ก็จะเป็นหอยนางรม หอยหมาก แล้วก็กุ้ง หอยแมงภู่ก็มีใครชอบ อันนี้จะเป็นโซนอาหารญี่ปุ่นนะ ใครชอบก็สามารถสั่งพี่เชฟเขาได้ ก็จะมีทั้งซูชิ ซาซิมินะคะ เลือกได้ตามชอบเลย อันนี้เป็นสลัดบาร์นะทุกคน ก็คือมีผักเยอะ แล้วก็มีขนมปัง ใครชอบกินขนมปังก็มาโซนนี้ได้ ก็จะมีเครื่องดื่ม ก็จะมีพวกไวน์ขนม ขนมหวานนี่อร่อยมากทุกคน โรงแรมนี้ทำขนมหวานอร่อยมากสำหรับเด็กอ้วนนะคะ ก็คือจะมีความแบบ creamy ครีมคือครีมจริงๆ แล้วก็เอ่อแป้งเค้กคือฟูอร่อย อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมไทย ขนมไทยก็ ก็มีนะคะ ใครไม่ชอบแบบเค้กอะไรเงี้ย ไอศครีมไอศ